เสียงไซเรนดังก้องไปทั่วน่านฟ้าอิสราเอลเมื่อฝูงโดรนจำนวนมหาศาลจากอิหร่านพุ่งตรงเข้าสู่ดินแดนโดยไม่มีคำเตือนล่วงหน้า การโจมตีเริ่มขึ้นอย่างไร้สัญญาณและไร้ความปราณี บ้านเรือน โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ และฐานทัพต่างถูกโจมตีโดยไม่แยกแยะเป้าหมาย สาเหตุที่อิหร่านเลือกใช้โดรนเป็นอาวุธหลักนั้นชัดเจน เพราะเป็นอาวุธต้นทุนต่ำแต่ได้ผลลัพธ์สูง สามารถบินข้ามพรมแดน เปลี่ยนเส้นทาง และไม่มีความเสี่ยงต่อชีวิตผู้โจมตี ท้องฟ้าของเทลอาวีฟถูกปกคลุมด้วยเสียงใบพัดนับร้อย ขณะที่ระบบป้องกันไอออนโดมพยายามสกัดแต่ไม่สามารถหยุดยั้งโดรนทั้งหมดได้ จอเรดาร์เต็มไปด้วยจุดสีแดงเป็นสัญญาณของภัยที่คืบคลานเข้ามา รัฐบาลอิสราเอลเรียกประชุมฉุกเฉินทันทีและนายกรัฐมนตรีประกาศว่า นี่คือการรุกรานที่ยอมรับไม่ได้ ฝ่ายอิหร่านกลับไม่แสดงท่าทีว่าจะหยุดโจมตี ทำให้ผู้เชี่ยวชาญคาดว่านี่อาจเป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ต่อสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในภูมิภาคบรรยากาศในอิสราเอลเต็มไปด้วยความโกลาหล พยาบาลและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือ ชาวเมืองหนีหลบภัยใต้ดิน ครอบครัวจำนวนมากต้องพลัดพราก เสียงร้องไห้ของเด็กๆสลับกับเสียงไซเรนไม่หยุดหย่อน ขณะที่ฐานทัพชายแดนของอิสราเอลเองก็ถูกโจมตีจนคลังอาวุธและระบบขีปนาวุธบางส่วนเสียหาย ความสามารถในการตอบโต้ลดลง สื่อทั่วโลกเริ่มรายงานสถานการณ์แบบนาทีต่อนาที หลายสำนักข่าวมองว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามอิสราเอลตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธโจมตีฐานทัพในซีเรียและอิรักที่คาดว่าเป็นต้นทางของโดรน ขณะที่องค์กรสิทธิมนุษยชนกังวลว่าอาจกระทบพลเรือนความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นผลสะสมจากศาสนา ดินแดน และอุดมการณ์ที่ฝังรากลึกจนระเบิดเป็นการโจมตีครั้งนี้ หลายฝ่ายมองว่าอิหร่านต้องการทดสอบระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอล ขณะที่ตะวันออกกลางเริ่มระดมพล ประเทศใกล้เคียงอย่างจอร์แดน ซาอุดิอาระเบีย และอียิปต์เริ่มกังวลว่าจะถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้ง ประชาชนในพื้นที่ชายแดนอพยพเข้าสู่เขตปลอดภัย ทหารถูกสั่งเตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บรรยากาศในเมืองใหญ่กลายเป็นฉากจากสงครามจริงโดรนที่ใช้มีตั้งแต่รุ่นเล็กติดตั้งระเบิดขนาดเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่ที่มีหัวรบระยะไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ความแม่นยำเทียบเท่าขีปนาวุธราคาแพง โลกตะวันตกจับตาเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด สหรัฐอเมริกาออกแถลงการสนับสนุนอิสราเอลแบบไม่มีเงื่อนไข และกองทัพสหรัฐในภูมิภาคได้รับคำสั่งยกระดับความพร้อม ขณะเดียวกันเนโตก็เริ่มหารือฉุกเฉินและเตรียมการสอดส่องทางทะเลเพื่อป้องกันการลุกลามสิ่งที่น่ากลัวกว่าการระเบิดคือท่าทีของผู้นำประเทศที่เริ่มเปลี่ยนจากการประณามไปสู่การเตรียมตอบโต้ โลกอาจไม่เหมือนเดิมหากความขัดแย้งนี้บานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ หลายฝ่ายเชื่อว่าอิหร่านต้องการท้าทายระเบียบโลกใหม่และประกาศจุดยืนในฐานะผู้นำภูมิภาค ความเสียหายมหาศาลและเศษซากในเช้าวันถัดมาเป็นเครื่องเตือนว่าความหวังของผู้คนยังไม่ดับ หลายองค์กรและชาวบ้านเริ่มช่วยเหลือและซ่อมแซมสิ่งที่ถูกทำลายแต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามหรือไม่ ความเงียบหลังการโจมตีอาจเป็นเพียงความสงบก่อนพายุครั้งใหม่ เด็กเล็กยังคงหวาดกลัว พ่อแม่ยังคงปลอบใจด้วยน้ำตา ขณะที่หน่วยข่าวกรองต่างชาติเปิดเผยว่าโดรนบางรุ่นติดตั้งระบบ เอ ไอ ที่เลือกเป้าหมายเองได้โดยไม่ต้องมีคนควบคุม พร้อมระบบนำทางดาวเทียมเข้ารหัสที่แทบจะไม่สามารถถูกรบกวนได้ สิ่งนี้สะท้อนถึงการพัฒนาอาวุธขั้นสูงของอิหร่านแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอิสราเอลจึงเริ่มวิเคราะห์ซากโดรนเพื่อหาข้อมูล ขณะที่โลกภายนอกเริ่มหวาดกลัว สงครามในอนาคตอาจไม่เริ่มด้วยรถถังหรือเครื่องบินรบอีกต่อไป แต่เริ่มด้วยเสียงใบพัดเล็กๆที่แทบมองไม่เห็น หลายประเทศเร่งลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีต่อต้านโดรน แม้แต่เมืองใหญ่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามก็เริ่มติดตั้งระบบป้องกันบนตึกสูงในขณะเดียวกัน อิสราเอลตอบโต้ด้วยสงครามไซเบอร์ ระบบสื่อสารและพลังงานในบางฐานทัพของกลุ่มพันธมิตรอิหร่านเริ่มขัดข้อง พันธมิตรของอิหร่าน เช่น กลุ่มติดอาวุธในเลบานอนเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมปฏิบัติการ ขณะที่สังคมภายในอิสราเอลเองก็แตกออกเป็นสองฝ่าย บางส่วนเรียกร้องการเจรจา บางส่วนต้องการตอบโต้ด้วยกำลัง สื่อสังคมออนไลน์เต็มไปด้วยกระแสข่าวปลอมและการปั่นกระแสองค์การสหประชาชาติจัดประชุมฉุกเฉิน แต่ไร้ข้อสรุป ขณะนั้นการโจมตีระลอกสองเริ่มขึ้น โดรนพุ่งเข้ามาจากหลายทิศทาง บางลำบินต่ำจนเรดาร์จับไม่ได้ บางลำซ่อนสัญญาณในคลื่นวิทยุของพลเรือน สนามบินทหารได้รับความเสียหาย การสื่อสารล่มเป็นช่วง ข้อความสับสนครอบงำทั้งประเทศ หลายฝ่ายเกรงว่านี่อาจเป็นแค่แผนเบี่ยงเบนเพื่อเปิดทางให้การโจมตีทางทะเลหรือทางบกที่อันตรายกว่าเรือรบอิหร่านในอ่าวเปอร์เซียเริ่มเคลื่อนกำลัง ปืนใหญ่หันหน้าเข้าหาอิสราเอล เครื่องบินทิ้งระเบิดของพันธมิตรอิหร่านอยู่ในสแตนบาย ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้สถานการณ์ลุกลามเกินควบคุม การโจมตีครั้งนี้เปลี่ยนแนวทางสงครามยุคใหม่ไปตลอดกาล แสดงให้เห็นว่าประเทศที่ไม่มีเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธนิวเคลียร์ก็สามารถเขย่าโลกได้ด้วยเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดความเปราะบางของระบบความมั่นคงโลกถูกเผยออกมา และไม่มีใครรู้ว่าโดรนลำต่อไปจะมาจากทิศทางใด หรือใครจะเป็นเหยื่อรายใหม่ต่อจากเหตุการณ์การโจมตีระลอกสอง ความรุนแรงยังคงทวีคูณขึ้นทุกชั่วโมง ขณะที่ระบบป้องกันของอิสราเอลเริ่มแสดงอาการล้า โดรนรุ่นใหม่ของอิหร่านถูกออกแบบมาให้สามารถหลบเลี่ยงระบบตรวจจับด้วยการบินต่ำและใช้เส้นทางซับซ้อนแบบสุ่ม การโจมตีบางส่วนเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันหลายจุด ทำให้เจ้าหน้าที่ป้องกันไม่สามารถตอบสนองได้อย่างทันท่วงที เทลอาวีฟและเมืองใหญ่อื่นๆอยู่ในสภาวะคล้ายเมืองร้าง ถนนถูกปิดล้อมเต็มไปด้วยเศษซากจากการโจมตี บ้านเรือนหลายหลังถูกทิ้งร้างเพราะประชาชนอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย ความเงียบในยามค่ำคืนมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของยานเกราะที่ลาดตระเวนและเสียงไซเรนเตือนภัยที่ดังเป็นระยะรัฐบาลอิสราเอลต้องเรียกใช้กำลังสำรองนับหมื่นนาย และเปิดศูนย์อพยพฉุกเฉินตามโรงเรียนและสถานที่ราชการ ขณะเดียวกัน สื่อของรัฐก็พยายามสร้างขวัญกำลังใจให้ประชาชน ด้วยการรายงานถึงการสกัดโดรนได้หลายสิบลำ แต่ความจริงที่ปรากฏในภาพถ่ายทอดสดกลับตรงกันข้าม ภาพอาคารที่ถล่มลงมาและเปลวเพลิงขนาดใหญ่ที่ลุกท่วมกลางเมืองทำให้ชาวอิสราเอลรู้ว่า นี่คือการทดสอบความแข็งแกร่งของประเทศอย่างแท้จริงด้านอิหร่านเองยังคงส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะไม่ยอมถอย รัฐบาลอิหร่านประกาศว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการป้องกันตนเองจากการรุกรานทางการทูตและข่าวกรองที่อิสราเอลทำมานานหลายปี บรรดาสื่อของอิหร่านเผยแพร่ภาพฝูงโดรนที่เตรียมรอคำสั่งเพิ่มเติม พร้อมประกาศว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ใหม่ในภูมิภาค ข้อความนี้ยิ่งสร้างความตึงเครียดในวงการการทหารโลกท่ามกลางความสับสน ความจริงอีกด้านหนึ่งเริ่มปรากฏ โดรนรุ่นล่าสุดของอิหร่านมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าที่คาดคิด เช่น การเชื่อมโยงระหว่างฝูง วงเล็บเปิด Swarm Intelligence วงเล็บปิด ซึ่งทำให้โดรนสามารถสื่อสารกันเองเพื่อหลบหลีกการโจมตีแบบอัตโนมัติ เมื่อเรดาร์จับได้ว่าลำใดถูกยิงสกัด โดรนที่เหลือจะปรับเส้นทางและพุ่งเข้าหาเป้าหมายในทันที การตอบโต้ด้วยระบบป้องกันแบบเดิมจึงแทบไม่สามารถรับมือได้ นอกจากนี้ ยังมีรายงานว่าบางลำติดตั้งระบบ เอ ไอ ขั้นสูงที่วิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่และเลือกเส้นทางโจมตีที่มีโอกาสสำเร็จมากที่สุด โดยไม่ต้องอาศัยการบังคับจากระยะไกลโลกตะวันตกเริ่มไม่อาจอยู่เฉย สหรัฐอเมริกาส่งเรือบรรทุกเครื่องบินและเครื่องบินขับไล่จำนวนมากเข้ามาในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนและพันธมิตร เนโตบางประเทศประกาศพร้อมให้ความช่วยเหลือทางทหารแบบเต็มรูปแบบ ฝรั่งเศสและอังกฤษส่งเครื่องบินรบเข้ามาสนับสนุนในภารกิจสอดแนม และติดตั้งระบบตรวจจับโดรนแบบล้ำสมัย ขณะที่รัสเซียและจีนกลับใช้โอกาสนี้ในการแสดงจุดยืนที่แตกต่าง โดยเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาทางการทูต แต่ในเวลาเดียวกันก็มีรายงานว่าทั้งสองประเทศกำลังเก็บข้อมูลทางเทคนิคจากซากโดรนเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองภายในอิสราเอล การเมืองเริ่มสั่นคลอน เสียงเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบดังขึ้นเรื่อยๆ ประชาชนบางส่วนมองว่า การตอบโต้ด้วยขีปนาวุธเป็นเพียงการเพิ่มความรุนแรง ขณะที่กลุ่มหัวอนุรักษ์เชื่อว่าต้องตอบกลับด้วยกำลังที่เหนือกว่าหลายเท่า การชุมนุมเกิดขึ้นในหลายเมือง แม้รัฐบาลจะออกคำสั่งให้ประชาชนอยู่ในที่ปลอดภัย แต่ความโกรธและความกลัวทำให้สถานการณ์ภายในประเทศยิ่งตึงเครียดในเวลาเดียวกัน องค์การสหประชาชาติก็พยายามเข้ามาเป็นตัวกลาง มีการจัดประชุมฉุกเฉินต่อเนื่องแต่ยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นรูปธรรม หลายประเทศเริ่มหวาดกลัวว่าสถานการณ์นี้จะลุกลามไปทั่วตะวันออกกลางและกลายเป็นความขัดแย้งข้ามทวีป เสียงของผู้เชี่ยวชาญทางการทหารบางคนถึงกับระบุว่านี่คือสนามรบแห่งอนาคตที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงขณะที่การโจมตีดำเนินต่อไป ระบบเศรษฐกิจของอิสราเอลก็เริ่มได้รับผลกระทบอย่างหนัก ตลาดหุ้นตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ค่าเงินเชคเลอ่อนค่าจนถึงระดับต่ำสุดในรอบหลายปี บริษัทต่างๆต้องหยุดดำเนินการชั่วคราว และการขนส่งสินค้าภายในประเทศหยุดชะงัก การค้าและการท่องเที่ยวพังทลายลงในชั่วข้ามคืนประชาชนในหลายเมืองเริ่มใช้ชีวิตราวกับอยู่ในสภาวะสงครามเต็มรูปแบบ ร้านค้าจำนวนมากปิดตัวลง ถนนสายหลักถูกใช้เป็นเส้นทางทหารและขบวนขนส่งอาวุธ โรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บและผู้ป่วยจากการโจมตี ทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยแทบไม่หยุดพักในอีกฟากหนึ่งของโลก การโจมตีด้วยโดรนครั้งนี้เริ่มส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก ราคาน้ำมันดิบพุ่งสูงขึ้นทันทีเพราะความกังวลว่าการขนส่งในอ่าวเปอร์เซียจะหยุดชะงัก ตลาดหุ้นในเอเชียและยุโรปเริ่มสั่นคลอน นักลงทุนถอนทุนออกจากตลาดที่เสี่ยงสูง ทำให้เกิดความผันผวนในระบบการเงินโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสหรัฐอเมริกาได้ออกคำสั่งให้กองทัพเตรียมพร้อมในระดับสูงสุด และมีข่าวลือว่ากำลังพิจารณาใช้การโจมตีไซเบอร์ต่อโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่านเพื่อตัดการควบคุมโดรน การประชุมลับระหว่างหน่วยข่าวกรองและกองทัพกำลังเกิดขึ้นแทบทุกชั่วโมงเพื่อวางแผนตอบโต้ ขณะที่ ซี ไอ เอ และมอสซาดร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อตรวจสอบเส้นทางการผลิตและการส่งมอบเทคโนโลยีโดรนของอิหร่านในเวลาเดียวกัน ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นว่าฐานทัพหลายแห่งในซีเรียและอิรักมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการเตรียมการโจมตีครั้งใหญ่ระลอกถัดไป มีการคาดการณ์ว่าอิหร่านอาจใช้ยุทธวิธีโจมตีสองชั้นโดยให้โดรนเป็นเพียงแนวหน้าและตามด้วยการโจมตีทางบกหรือทางเรือเพื่อสร้างแรงกดดันสูงสุดท่ามกลางความโกลาหลนี้ ชาวอิสราเอลหลายครอบครัวยังต้องใช้ชีวิตในหลุมหลบภัย บางคนต้องอยู่ใต้ดินเป็นเวลาหลายวันโดยไม่เห็นแสงอาทิตย์ เด็กๆเริ่มมีภาวะเครียดและหวาดกลัวต่อเสียงดัง ผู้ปกครองไม่สามารถตอบคำถามง่ายๆของลูกได้ว่า พรุ่งนี้เราจะปลอดภัยหรือไม่ ความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วสังคม แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกล้าหาญที่ผลิบานขึ้นในวิกฤต หลายคนอาสาช่วยเหลือทหาร แจกอาหารและน้ำในแนวหน้า ทั้งที่รู้ว่ามันอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตโลกออนไลน์กลายเป็นสนามรบอีกแห่งที่เต็มไปด้วยข้อมูลเท็จและการปั่นกระแส บัญชีโซเชียลที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเผยแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับแผนการโจมตีและความสูญเสีย ซึ่งบางครั้งถูกใช้เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาเพื่อทำให้ประชาชนหวาดกลัว รัฐบาลอิสราเอลต้องออกคำเตือนให้ประชาชนระมัดระวังข่าวปลอมและรับข้อมูลจากช่องทางทางการเท่านั้นความตึงเครียดนี้ไม่ได้ส่งผลเฉพาะในตะวันออกกลาง แต่ยังทำให้หลายประเทศเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีต่อต้านโดรนอย่างเร่งด่วน สหรัฐอเมริกาและยุโรปลงทุนมหาศาลในระบบเรดาร์ที่สามารถจับสัญญาณความร้อนและการเคลื่อนไหวของโดรนขนาดเล็ก ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เริ่มสร้างโดรนสกัดกั้นอัตโนมัติที่สามารถยิงตาข่ายไฟฟ้าหรือคลื่นไมโครเวฟเพื่อหยุดการโจมตี ขณะที่จีนพัฒนาโดรนรุ่นใหม่ที่สามารถทำลายฝู